สวัสดีครับ สำหรับท่านที่ชมช่องวิถีมานะครับผม วันนี้ผมจะพามาชมมะพร้าวน้ำหอม อายุสองปีนะครับ วันนี้ครบสองปีพอดี ครับ ผมปลูกชุดแรกห้าต้นนะครับ อันนี้เป็น มะพร้าวน้ำหอมอายุสองปีนะครับ หลังจากปลูกมาแล้วสองปี ผมก็เลยปลูกเพิ่มนะครับ อีกห้าสิบห้าต้น ตามที่เคยลงไปในคลิปนะครับว่าทำนาไม่ได้ผลเปลี่ยนมาปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อันนี้อีกต้นนะครับ ก็ถือว่า โตใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ดีเหมือนเอ่อของเพื่อนๆหลายๆคนใน ในอินเทอร์เน็ตที่เอามาให้ดูกันนะครับ ของผมก็โตตามสภาพนะครับ อายุสองปีนี่สูงประมาณสัก สองเมตรกว่าแล้วนะครับ ผมสูงเมตรเจ็ดสิบ อันนี้สูงกว่าผมเยอะเลย ต้นที่โตที่สุดนะครับ ต้นนี้ครับ หวังว่าสักสองสามปี น่าจะได้จะได้มีผลผลิตชุดแรก ตอนนี้ก็จะเป็น แรงบันดาลใจให้ผมปลูกเพิ่มนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ปลูกมะพร้าวนะครับ หรือ ทำสวนผสมนะครับ ก็มาแนะนำแลกเปลี่ยนก็ได้นะครับ ตัวนี้ผม ใส่มูลขี้ไก่บ้างนะครับ ปีนี้ยังไม่ได้ใส่ครับ ยังไม่มีงบ ก็อาจจะเน้นตัดหญ้าคุมก่อนนะครับผม ครับ สำหรับ ใครที่จะปลูกนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้า มีพื้นที่นะครับ ปลูกได้เลยนะครับ มะพร้าวน้ำหอม มีประโยชน์เยอะนะครับผม แล้วก็ น้ำมะพร้าวนะครับ ช่วยชะลอวัยด้วยนะครับผม ทำให้แก่ช้านะครับ อันนี้มี งานวิจัยนะครับ ต้องไปหาดูกันนะครับผม ปลูกเยอะๆนะครับ มะพร้าวน้ำหอม ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับผม วันนี้อัปเดตมะพร้าวน้ำหอมอายุสองปีนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชม ใหม่นะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปช่องวิถีมานะ ขอบคุณครับ